พี่ๆแฟนคลับแห่เป็นห่วง หามแอดมิดด่วน พี่ธีร์ลูกชายฝาแฝดบีมและออยไม่สบายหนัก คุณแม่เผยลูกชายไม่ยอมกินข้าว พี่ๆแฟนคลับเป็นห่วงหนักมาก เมื่อพี่ธีร์ลูกชายฝาแฝดของบีมกวี และออยอภิพรนั้นไม่สบาย และต้องแอดมิดด่วน ล่าสุดในเพจของ TP ก็ได้ออกมาแจ้งข่าวไม่สบายของพี่ธีร์ว่า เมื่อวานพี่ธีร์แอดมิดเรียบร้อย แตะมือต่อจากน้องพีเลย ไม่ยอมทานอะไรเลย คุณหมอบอกว่าอาการพี่ธีร์จริงๆไม่ได้เยอะมาก แต่พอไม่ยอมทานข้าวทานน้ำ ร่างกายก็เลยอ่อนแรง ทำเอาแฟนๆเป็นห่วงไม่น้อย หลังน้องธีร์ลูกชายสุดที่รักของบีมกวีต้องแอดมิดเพราะไม่ยอมทานข้าว เมื่อวันที่ 30 มกราคมที่ผ่านมา ล่าสุดได้ออกจากโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว โดยอินสตาแกรมของ TP ได้โพสต์อัปเดตว่าเมื่อวานพี่ธีร์แอดมิดเรียบร้อย แตะมือจากน้องพีเลย ไม่ยอมทานอะไรเลย คุณหมอบอกว่าพี่ธีร์จริงๆไม่ได้เยอะมาก แต่พอไม่ยอมทานข้าวทานน้ำ ร่างกายก็เลยอ่อนแรง มานอนคืนเดียววันนี้สดใสแล้ว ตอนนี้ตัวที่ทำให้เด็กๆแบบนี้กำลังเป็นกันเยอะนะคะ ขนาดพี่ธีร์น้องพีอยู่แต่บ้านยังเป็นเลย ต้องขออภัยพี่ๆพยาบาลในความโวยวายของพี่ธีร์เมื่อวานด้วยนะคะ แล้วก็เพิ่งรู้ว่าเขามีอุปกรณ์ช่วยในการตรวจที่ไม่คิดว่าจะมีคนคิดและประดิษฐ์ออกมาด้วย มันเจ๋งมาก วันนี้กลับบ้านแล้วครับ ขอบคุณคุณหมอปิยรัตน์ที่ดูแลเป็นอย่างดีนะคะ ทำเอาพี่ๆแฟนคลับใจหาย แห่คอมเมนต์เป็นห่วงน้องธีร์กันมากมาย เช่น หายไวๆนะลูก โถสงสารพี่ธีร์ น้องพีดูแลพี่ชายใกล้ชิดเลยนะคะ หายไวๆนะคะพี่ธีร์คนเก่ง น้องพีเป็นคุณหมอของพี่ธีร์คอยดูแลพี่ชาย น่ารักมากครับ เป็นต้น